สบายๆเลยครับคันนี้ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับได้ประตูไฟฟ้ามานะครับข้างซ้ายนะครับนี่นะครับ
นี่ครับ รับ ลูกกลับจากโรงเรียนนะครับ เปิดประตูให้ลูกเดินขึ้นได้เลยครับ สะดวกสบายมากครับ กดปิดครับ นี่ครับ นี่ได้ประตูไฟฟ้าข้างซ้ายมาหนึ่งข้างนะครับ
นี่ครับ มีทีวีส่วนตัวครับผมสวัสดีครับผมเก่งแฟมิลี่นะครับ วันนี้ ผมพามาชมรถสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Hyundai Grand Starex นะครับ VIP เจ็ดที่นั่ง ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ครับ คันนี้นะครับได้ภายในเป็น VIP ภายนอกเป็นสีดำนะครับ ดูนะครับสีรอบคันนะครับสวยๆเลยครับ ดำเงาวิ่งเลยครับ นี่ครับสีรอบคันเป็นสีดำสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมได้ทำการแปลง เปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังนะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ มานะครับกันชนหน้ากระจังหน้ามานะครับ อัปเกรดให้มี ความสวยความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับได้ประตูไฟฟ้ามานะครับข้างซ้ายนะครับนี่นะครับ ประตูไฟฟ้า ห้าหมื่น บาทนะครับ ข้างเดียวนะครับ ห้าหมื่น บาทครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อนะครับภายในเป็น VIP ครับนี่นะครับ VIP Signature อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ครับ มีทีวีส่วนตัวครับผม สะดวกสบายเลยครับ ปรับเบาะนะครับ ไฟฟ้านะครับนี่ครับ นี่ครับมีที่รองน่องครับนี่นะครับขึ้นแล้วครับ สบายสบายเลยครับคันนี้ กว้างขวางสะดวกสบายครับ มีม่านมาให้นะครับ นี่นะครับรอบคันครับ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวปิดม่านได้ครับ แอร์หลังคาครับ ทุกจุดครับภายในสะอาดนะครับ นี่ครับเป็นเบาะไฟฟ้าครับผมนี่นะครับปิดประตูครับ สะดวกสบายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ ประตูไฟฟ้านะครับสามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้นะครับเพียงแค่กดนะครับนี่ครับ นี่ครับ รับ ลูกกลับจากโรงเรียนนะครับ เปิดประตูให้ลูกเดินขึ้นได้เลยครับสะดวกสบายมากครับกดปิดครับ นี่ครับ นี่ได้ประตูไฟฟ้าข้างซ้ายมาหนึ่งข้างนะครับส่วนด้านนี้ครับลื่นๆสบายครับ นี่ครับ สบายมากครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูความเดิมกันบ้างนะครับ นี่นะครับ น็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ครับ ไม่มีขยับนะครับ นี่ครับเดิมๆหมดนี่นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับนี่ครับ มีกล้องถอยหลังให้ครับ สะดวกสบายในการขับขี่นะครับ คันนี้ขับดีมากนะครับ แอร์เย็นมากครับ แอร์หน้าแอร์หลัง ภายในสะอาดครับ นี่ครับทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีการไขการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเดิมทุกจุดครับ นี่นะครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานครับ เบาะหลังนี้นะครับ สามารถ เลื่อนเข้าเพื่อวางของได้นะครับ เพื่อวางสัมภาระได้นะครับนี่ครับ สะดวกสบายอเนกประสงค์มากครับ คันนี้นะครับ เป็น แกรนด์ Starlex VIP นะครับจดทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนสีดำนะครับ นี่นะครับ ได้ทะเบียนเลขสวยไปด้วยนะครับตองหนึ่งห้าครับ สวยมากครับคันนี้ ท่านใดนะครับที่อยากได้รถครอบครัวอเนกประสงค์สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อมาที่ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เก่งแฟมิลี่ครับขอบคุณครับ